สวัสดีครับพี่เพชรพี่เพชรจะไปไหนครับนี่
มีเอฟ
เพชรจะมาส่งเป็ดนะครับ
ซีสั่งเป็ดให้ ทีมช่างครับ
อ๋อมาส่งเป็ดให้ทีมช่างครับเชิญเลยครับ ขอตามไปด้วยคนนะครับ
ขอบคุณคุณสุมาลีจากเบลเยียมนะครับ ที่เป็น ผู้อุปการะคุณนะครับ เมนูสุดอร่อยในวันนี้นะครับ
โอ้เป็ดเป็ดอบเกลือใช่ไหมครับพี่เพชรนี่
อันนี้เป็น
เป็ดอะไรครับ
อบน้ำผึ้งครับ
อบน้ำผึ้ง
อบอบเกลือนี่คือของคนพิเศษ
อ๋อครับ
ของลุงพล
ครับ อันนี้เป็นอบน้ำผึ้ง มอบให้ทีมช่าง
ช่างจอยช่างจอย
ช่างจอยครับมีเป็ดมาส่ง
เป็ดย่างครับ
เป็ดย่าง เป็ดย่างอบน้ำผึ้ง นี่น่าทานมากเลยครับ หนึ่งตัวเหรอครับพี่เพชร
หนึ่งตัวชุดใหญ่ครับ
ครับ
หนึ่งตัวใหญ่
หนึ่งตัวใหญ่
ใหญ่มากป๊อป
มากๆครับ
มากๆครับ
ยกดู กิโล
โอ้
เห็นไหม
ครับ
ชุดใหญ่
น่าทานมากเลยครับ มีน้ำจิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของขวัญปีใหม่
อันนี้ ของขวัญปีใหม่เอฟ
ของขวัญ
ซี
คุณสุมาลีจากเบลเยียมครับ
ครับ คุณสุมาลีครับสั่งเป็ดย่างมาให้ทีมช่างครับหนึ่งตัว
ขอบคุณคุณสุมาลีด้วยครับ
ช่างใจ
โอ้สุดยอดเลย
ครับผม
ขอบคุณแทนนะครับ ดีใจแทนด้วยนะครับ
ครับผมให้อร่อยอร่อยครับ
ก็มีความสุข